สำหรับใครที่มีชุดโซลาร์ปั๊มอยู่แล้วต้องการต่อพ่วงชุดนอนนา เรายินดีจัดให้ ข้อดีคือใช้หลอดไฟ พัดลม ชาร์จมือถือ ทีวี สว่าน หินเจียหม้อหุงข้าว กาน้ำร้อน ตู้เย็น สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยครับ อินเวอร์เตอร์ขนาด 3,500 วัตต์ และ charger MPPT 60 แอมป์ยังไม่พอครับ มาพร้อมกับแบตเจล 100 แอมป์ 12 โวลต์ถึง 2 ลูก กลางวันไม่ใช้ไฟก็ชาร์จเก็บไว้ใช้กลางคืนได้ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 095-615-9091 และรายละเอียดอยู่ในคอมเมนต์ครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแผง ร้านเรามีแผงให้ครบชุดเลยครับ
บริษัท จงเจริญโซล่าร์เซลล์ จำกัด